สวัสดีค่ะ ต่อไปเป็นการพยากรณ์อากาศ ประจำวันเสาร์ที่ 5 เมษายน พ.ศ. 2568 กับศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างค่ะ ปัจจัยที่มีผลต่ออากาศในวันนี้ ลักษณะอากาศในทั่วไป ความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนปกคลุมประเทศไทยตอนบน ลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ยังคงมีอากาศร้อนโดยทั่วไปค่ะ ต่อไปเป็นการพยากรณ์อากาศประจำวันตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาวันนี้จนถึง 6 โมงเช้าของวันพรุ่งนี้ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างยังคงมีอากาศร้อนโดยทั่วไป อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 36-39 องศาเซลเซียส และอุณหภูมิต่ำสุดคาดว่าอยู่ที่ 24-26 องศาเซลเซียส ทิศลมเป็นทิศลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็วลมอยู่ที่ 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ช่วงนี้ขอให้ประชาชนดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่ร้อนขึ้นด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน